I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้นะครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ @MeloTopUp อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวสกินใหม่ของ Lorion นะครับผมเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับผมเป็นสกินไฟนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะครับผมสกินนี้มันจะคล้ายๆกับดาซี่เลยนะครับดาซี่ก็มีสกินคล้ายๆแบบนี้นะเป็นไฟๆอะไรแบบนี้นะครับผม FC นะครับผมไม่รู้ว่าเขา FC ใครนะครับผม <laughs> ครับแสดงว่าน่าจะเป็น FC ซิปนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าซิปคือใครนะครับผมโอเคไม่เป็นไรเรามาโฟกัสกับเกม skill หนึ่งเหมือนแบบเป็นลูกๆนะครับท่า warp ก็ไม่มีนะครับผมเป็นท่า warp ปกตินะก็เหมือนเป็นลูกๆเห็นป่ะกลมๆเนี่ยมันแค่แบบปั้นรวมกันแค่นั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill 2นะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับผม โยนบอลต่อสักหน่อยนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยประมาณนี้นะครับผมก็ได้ต่อนิดนึงนะครับผมค่าผ่านทางนะครับเดินผ่านก็ต้องเจ็บหน่อย UA เนี่ยอาจจะแอบอยู่ตรงนู้นนะครับโอเคเขาอยู่ตรงนี้นะครับถ้างั้นก็เดินลัดได้นะครับผมกด skill 2เข้าไปอุ้ย ก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับผม skill passive นะครับผมแล้วก็ skill 2นะค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับมันเหมือนว่ามันจางๆนะผมค่อนข้างที่จะชอบเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้นะครับผมมันไม่ รำคาญตาดีนะครับ <laughs> กด2ไปนะครับผมวาง1ดักหน้านะครับติด Curse of Death นะครับโอ้โหมอทอนี่คือแบบเจ็บไปเลยนะครับผม โอเคไม่น่ามีแล้วเนาะเดี๋ยวเรารีบเดินกลับกลางดีกว่าผมจะไปเอาเลเวล4นะครับ เพราะว่าถ้าเราเลเวล4ก่อน fight มังกรใหญ่ได้นี่อ๋อมีคนดักกันดีทุกคนโหแล้วอ้อยเคลียร์กลางไปแล้วด้วยผมก็ไม่ได้ wave อะดิโอ้โหอ้อยไม่รอเลยอะ ไม่มี ulti ช่วยนะ เดินตามอ้อยนะครับผมก็ติ๊กไปนะว่าผมยังไม่มี ulti ค่อยๆเล่นนะครับผมไม่ต้องรีบก็ได้นะมังกรกำลังจะเกิดเราอย่าเพิ่งเสียเลือดนะครับ ซิปมานะ ทอนมาด้วยนะครับผม เดี๋ยวผม เคลียร์ wave ตรงนี้ก่อนละกันนะครับเคลียร์แค่ตัวเดียวเนี่ยผมก็เวล4แล้วนะครับผมโอเคเรา4นะ เราช่วยเพื่อนเรายกครับ ตึ้มเรียบร้อยนะครับผมน่าจะตายนะครับ โอเคสวยครับ ulti มันค่อนข้างที่จะมองยากป่ะทุกคนมันคือมันจางมากเลยนะ ulti อ่ะผมว่ามองยากกว่า skin นี้ ulti เนียนอยู่นะ แจ่มเลย คือเหมือนกับดาซี่แหละดาซี่ skin เนี่ย ulti ก็โคตรเนียนทุกคนมันมองยากนะครับ คือแบบตอนนี้ skin มันเพิ่งมาใหม่อ่ะก็ผมคิดว่ามันน่าจะรับมือยากนะถ้าเกิดมันเนียนอย่างเงี้ยต้องแบบสติดีๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะโดนผมยกสักบ่อยไหมนะครับ โอเคเดินเข้าไป2นะครับผม skill 2แล้วก็ช็อตปืดเข้าไปนะครับผมโอเคประมาณนี้ก็เคลียร์ creep ไปนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเดินล่างนะครับเดินอ้อมหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าเขาน่าจะดักนะเพราะว่าเขาเดินก่อนเรานะครับผม ก็เดินอ้อมกันไปนะครับ มาเพื่อนเรามาแล้วโจมตี ผมมียกผมยกเอ้าโดนอมแต่ไม่เป็นไรยกแล้วอมไปดิเจอ combo ยกอมครับเรียบร้อยโอ้โห combo นี้เดือดจัด ผมยกแล้วซิปอมกิ้งเข้าไปอ่ะโอ้โหยังเดือด แบบอะไรวะมาจากไหนเนี่ย อารมณ์เหมือนแบบ คิกซี่กาลีเลยอะ <laughs> เวลาเราเปิด ulti แล้วซิปอมอ่ะเหมือนเลย กดดันเราป้อมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่เขานะ นี่ skill ไปนะครับผม อ้อยเข้าไปนะครับ อ้อยฆ่าไม่ได้นะครับผมมันจะโดนสลับเลือดนะครับอุ๊ยโดนอมตายปะเนี่ยโอเคมีกิ้งนะครับโอ้โห ผมก็นึกว่าผมจะตายนะครับผม ถอยยาวๆถอยยาวๆไอ้ซูเปอร์แมนดักหน้านะครับพึบโดดหนีก่อนนะครับผมแม็กมานะครับผม เมื่อกี้นี่เห็นแวบๆผ่านหน้าผ่านตาไปนะครับผม โอเคเคลียร์กลางก่อนนะครับเดี๋ยวเดินไปช่วยเพื่อนนะครับผม ซูเปอร์แมนมันนวดทอนเราอะเรียบร้อยทอนเราน่าจะไม่รอดนะครับไอ้แม็กก็ตัวนี้ก็จะรอดหรือเปล่า น้องแม็ก โดน ซูมเข้าไปหนึ่งนัดนะครับผม ผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะโดนหรือไม่โดน <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไรอยากเจ็บอ่ะเอาไปครึ่งหลอดนะเอาจะมาเดิน ย้อหลอกล้อเอาเรียกเขาเรียกว่าอะไรล้อหลอกนะครับผม มาเด้ ซีเนเทียอยู่แถวนี้นะครับผมต้องระวังตัวนิดนึงนะ ผมมียกนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่กลับดีกว่าเอ้ยนั่นแน่ เราฝากเพื่อนเคลียร์กลางนะครับเหมือนซีเนเทียจะตี dark นะครับผมจังหวะนี้เอลสูไม่น่ารอดนะครับชาร์จบอลยก เอาผมจะยกดักแต่มันโดน stun แต่ไม่เป็นไรเรียบร้อยนะครับผมมันโดน stun จากทอนนะครับผมกะจะ ยกดักแบบเฟี้ยวๆนะครับเพราะว่ายังไงเขาก็ต้อง ulti ไปข้างหลังผมก็จะแบบว่าดักเลยนะครับพอ ulti มาถึงก็โดนผมยกเลยในประมาณนี้นะครับผม ดาวอนาคตนะครับผมแต่ว่าทอนมันสกัดดาวรุ่งผมมาดิกะจะยกแบบเท่ๆเลย โอเคไม่เป็นไรเคลียร์ล่างก่อนเลยครับผม เคลียร์ creep ค่อนข้างง่ายนะครับโลลิออนนะ <laughs> กด skill 2แล้วก็กด1ปาดปาดอะไรประมาณนั้นนะครับน่าจะยิงป้อมได้นะเดี๋ยวผมรอซ้อนนะครับ ยิงแบบชิลๆมอทอสกำลังเดินมานะครับผม โอเคเราได้ป้อมนะครับก็ โยกนะครับผมเราไปพังป้อมกลางต่อหรือไม่ก็ป้อมบนนะครับ ผมติ๊กบอกเพื่อนว่าผมกำลังไปนะครับ เรามาแล้วเพื่อนซิป เคลียร์กลางก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเดินบนก็ได้นะครับผมอ้อยกำลังแบบหออ้อยโดนลัด มังกรไปนะครับแม็กบอกไม่ยอมแม็กบอกไม่ยอมแม็กไปแล้วผมก็นึกว่าจะใส่สุดถ้าใส่สุดก็ถือว่าจ่ายเองได้ <laughs> อุ๊ยชึบอยู่นะผมเลี้ยวทันผมไม่ยกผมสาดยกเข้าไปปั้งเข้าไปที่อาห้าผมโดนสตันเหรอผมเลยโยกบอลไม่ได้แต่ไม่เป็นไรซิปอม อมเข้าไปเลยเหรอเพื่อน ตอนนี้ก็นัวครับนัวครับนัวไปครับนัวไปครับ นัวไป โอเคเราเสียซิปเราได้2นะครับผม skill 2ไปเข้าไปช็อตปึ๊บปึ๊บอุ๊ย อุ๊ย <laughs> โดนมีดกระซวกตายเลย ป้อมกลางผมหายไปไหนแล้วเนี่ยใครมาป้อมกลางผมไป <laughs> ulti พร้อมแล้วเพื่อนพร้อมลุยผมบอกเลย ชาร์จบอลดิครับผมโป๊ะโป๊ะตึมเรียบร้อยโอ้ยล่วงไปเลยนะครับผมโคตรแรง โคตรแรงโคตรอันตราย กด skill 2แล้วก็เข้าไปช็อตมอทอสนะครับเข้าไปช็อตหน่อย เจ็บเจ็บนะเพื่อนโอเคสวย ก็ถือว่าได้ต่อนะครับถือว่าได้เล่นนิดนึงนะครับผม มอทอสมันจะเช็คปะมันไม่เช็คว่ะ ขอแย่งหน่อยแล้วกัน อุ้ยถ้าเกิดผมกระโดด skill 2เข้าไปนี่คือเขามีโอกาสตายนะแต่ผมก็มีโอกาสโดนสลับเลือดอะไรวะเนี่ยไอ้ซุปมาเด อยากเล่นเหรออยากเล่นเหรออยากเล่นเหรออยากเล่นก็เจ็บตัวหน่อยนะซูเปอร์แมนโทษทีของมันแรงอุ้ยใจเย็นเพื่อนเอาเข้าไปแล้วก็โดนสลับเลือดแน่นอน บอลยกดักหน้า อังมันผลักผมผมกดแข็ง แล้วก็ flicker ออกมากดที่ก็สองช็อตตายไหม มันไม่ตายทุกคนมันเกลี้ยงมีดใส่ผมจังหวะนี้แม็กล็อกมาครับผมตืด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 ตั้มชนเข้าไปเรียบร้อยสวย มา มอทอสเองเก๋าเหรอเองเก๋าเหรอ มาดิโอ้คลิปนี้นี่ผมเล่นเป็นแบบ fighter เลยนะครับผม บูจัดๆนี่มัน mage หรือ fighter บูเกินแต่ไม่เป็นไร คลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนอะไรอยู่แล้วนะครับผมมาโยนถอดแบบเล่นแบบถอดสมองนะครับผม มาดิ เจอหน้าก็บวกอย่างเดียวบวกแบบไม่พักไปเลยแล้วกันบวกแบบ non-stop ไปแล้วครับตึ้มเพื่อนไปแล้วก็ไปดิครับผมช็อตนี้ ยกเข้าไป เอาไปที่ซีนเนเทียเรียบร้อยนะครับซีนเนเทียลงไปหวันเอายังไงดี อ่าฮะสวยสวยสวยทำกันดีเพื่อนโถมกันดีมาก โอเคมีอ้อยบอกว่ากลับเองนะครับผม แล้วทำไมอ้อย cancel warp อ่ะทุกคน ผมก็ต้อง warp ที่ช็อตเนี้ย อ๋อจะอ้อยกลับแล้วนะงั้นผมไม่ไป โอเคเอ้าชิบหายแล้วอ้อยก็ไม่ไป อ้อยกลับเลยเพื่อน โอเคเคลียร์กลางก่อนครับผมว่าป้อมบนเราไม่รอดแน่เลยว่ะ แต่ไม่เป็นไร แม็กกำลังจะเกิดนะครับผมไอยูเอมันอยู่แถวนี้นะเจอเหยื่อแล้วครับชาร์จบอลแล้วก็ยกเติม <laughs> ตายตายตายครับข้างบนก็เป็นยังไงข้างบนก็ป้อมระเบิดนะครับผม โอเค เกมนี้ก็ได้ฮากันอยู่นะครับ เคลียร์กลางก่อนครับผมรับ wave สูงไปเลย นี่นะเคลียร์ครับ เดินบนว่าเพื่อนหรือไงหรือว่าเราจะดักกันดีหรือว่าจะทำอะไร ดักไหมอุ้ยซูเปอร์แมนมาผมไม่ค่อยชอบมันเลยว่ะไอตัวเนี้ย ไม่ค่อยชอบหน้าค่าตากันเลยนะซูเปอร์แมน ไม่มากันเลยมันไม่รู้ไงเพื่อนว่าอ้อยจะ warp หรือไม่ warp อ่ะพอผมหยุด warp อ้อยก็หยุด warp มันเป็นการเดาใจอ่ะดิโทษทีเพื่อน เฮ้ยไอหมอทอสเดินตามผมมาเลยวะยกเข้าไปดิยกเข้าไปดิยกเข้าไปดิไม่โดนนะครับผมมันพุ่งหนีดิซูเปอร์แมนน่ะ ยกว่าวเลยทีนี้ แม็กเปิดล็อกแล้วทุกคนแม็กไปแล้วโอเค เราได้นะครับเราอยู่บน3นะเพื่อนเราจะเย็นๆเราไม่มีใครมานะ ulti เราก็ไม่มีนะเพื่อนถอยมาก่อนได้ไหมถอยไม่ได้เอาผมอมไปด้วยหยีชิบหายแล้วทุกคนผมออกมาผมสู้ผมสู้มาดิมาดิมาแรงนะแรงนะบอกก่อน เอาไว้ก่อนว่าแรงนะเคสวยครับโอ้โดนซูมด้วยเจ็บ เจ็บหนักเจ็บหนักจะจัด เฮ้ยอะไรเนี่ยยุ้ย หลบมีดบินช็อตนี้ไปครับโอ้ผมกด skill ผิด ตายปะเนี่ยเรียบร้อยผมน่าจะ ยังไง ไม่รอด โอ้ยผมกด skill ผิดทุกคนโคตรหลอนเลยช็อตเมื่อกี้นี้คือจริงๆอ่ะผมอ่ะจะกดยกกด skill 1กด skill 2เข้าไปแล้วก็ flick เข้าไปหาเอลสูนะ แต่ผม flick เข้าไปเฉยเลยนะครับแล้วก็ยกมั่วดิแต่แม็กมานะครับผมผู้กล้าแห่งเมืองพลช็อตนี้แม็กเก็บบทหรือเปล่าสวยเพื่อนโอ้โหมาแบบพระเอกแก้งานได้ดีมาก <laughs> ผมมั่วจัดเลยว่ะ เกมเนี้ย <laughs> เล่นแบบว่าถอดสมองไปแล้วอ่ะ <laughs> แบบเห็นหน้าศัตรูไม่ได้เลยใส่อย่างเดียวเลยอ่ะ นี่แหละทุกคนเกมมันเดือดคนก็ต้องเดือดไปด้วยช็อตนี้ครับผมยกไปที่เอลซู ปังเรียบร้อยโดนนะโดนนะ ผมอยากจะโดดเข้าไปอยู่นะแต่ว่าไม่มี flicker แล้วก็ตัวแข็งนะครับผมกลัวจะตายอีกนะครับเอามาดิเอาแชร์กันดิเอ้ยทำอะไรอ่ะ ยูเอทำอะไรล่ะเพื่อนเอาช็อตช็อตครับช็อตครับช็อตครับโอ้โห damage โคตรแรงเลย โอเคดัน creep ล่างกันต่อนะเพื่อน เดี๋ยวเราเก็บ skill 2จาก creep ตัวเล็กนี้ก็ได้นะครับผม เรากด skill 2อ่ะแล้วมันจะได้ passive นะครับจาก creep ป่านะครับผม ปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปช็อต แล้วก็เอาไปช็อตนะครับจังหวะนี้ก็ต้องไป แล้วป่ะเพื่อนเข้าเราเข้ากดแข็งก่อนใจเย็น กด ulti นะครับมันซูมอยู่ยกไปดิครับผมก็แลกไปก็เรียบร้อย ก็ได้กันสุดก็คาพลาดนะครับ <laughs> ยังไงช็อตนี้ซูเปอร์แมนไล่ตามมานะครับอ้อยกระโดดหนีซูเปอร์แมนกระโดดตามนะครับอ้อยเชิงอยู่วนซ้ายวนขวา ดิฟหลบไปหนึ่งที ทำทรงมาดีสวนครับจังหวะนี้จังหวะสวนกลับไล่ขวน ulti เข้าไปเพื่อลดระยะแล้วก็ไล่ขวน แลกกันไปนะครับโคตรเดือด ตรงกลางนี้ก็มีเรื่องกันอีกนะครับผมเอายังไงมอทอส ulti เข้ามานะครับผมช็อตและผมโดดไปอย่างเรียบร้อย damage สนั่นหวั่นไหวตอนนี้ โอเคครับยังไงต่อเพื่อน บอกรวมกลุ่มแล้วอมแล้วกิ้งเข้าไปแล้วถอนลงข้างทาง <laughs> ไม่มีคนไว้ใจโชเฟอร์คนนี้นะครับผม <laughs> โคตรฮาแป๊บนึงผมโฟกัสก่อน เอามาดิ มา ไปตามครับนี่แน่ flicker เข้าไปกด skill หนึ่งเรียบร้อยโอเคจบป่ะเพื่อนจบป่ะจบนะจบนะ <laughs> โอ้ รั่วเกินเกมนี้แต่ละคน <laughs> คือไอซิปเนี่ยคือมันกะจะอมทอนเข้าไปตีบ้านด้วยผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าไอทอนมันลงกลางทางทุกคน <laughs> โอ้ย หาเกิน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันผมคิดว่าผมไม่ได้ MVP หรอกโอเคผมที่2นะจะยังได้เหรียญทองเพจอีกเหรอโยนขนาดนี้นะครับผม โอเคก็ให้แม็กไปเนาะเพราะว่าแม็กเขา มาดีแบบหลายจังหวะเลยนะครับผม แค่ดูชื่อดิ carry มีไว้พุ่งชน <laughs> อันนี้มัน main แม็กเลยนี่หว่า <laughs> แต่ว่าเราก็ทำ damage เยอะสุดนะครับทำ damage ไป 30% เลยนะครับผมก็เข้า fight เท่ากับแม็กเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะรีวิว skin ใหม่ของ Lorion นะครับผมว่า ulti มันค่อนข้างที่จะเนียนนะครับผมถ้าเกิดแบบว่าดูไม่ดีเนี่ยโดนแบบโดนยกเอาง่ายๆเลยนะครับผมโอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ